ไอ้ฉันอยากดักฟังจังเลยว่าใน network เนี่ยแบบคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ชายเนี่ยเขาคุยอะไรกันบนเน็ตบ้างฉันจะใช้ Wireshark จับหรือฉันถ้าเกิดว่าฉันไม่มี GUI ฉันไม่มี GUI ฉันจะใช้ TCPdump จับว่าเขาคุยอะไรกันบ้างได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เข้าใจกันใหม่นะคะ Packet Capture ที่เป็น tool อย่างเงี้ยอย่าง Wireshark TCPdump หรือแบบ command line ของ Wireshark อย่าง TShark อย่างเงี้ยค่ะ มันจะจับข้อมูลที่มันวิ่งบน interface ที่มันไปจับ นั่นหมายความว่า interface นั้นเช่น Wi-Fi บนโน้ตบุ๊กเธอ พอร์ตแลนบนโน้ตบุ๊กเธอบนคอมเธอ จะต้องเป็น source หรือ destination ของ packet ที่คุณจะไป capture เท่านั้นนะคะ มันไม่ใช่ network tap ค่ะ มันไม่ใช่อุปกรณ์ที่จะไป tap ตรงกลางเพื่อดักฟังทุกคนที่อยู่บน LAN หรือ wireless LAN ในเครือข่าย เข้าใจใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ IPS ที่ทุก traffic จะต้องวิ่งผ่านมันแล้วตรวจได้ มันไม่ใช่เราเตอร์ที่ไปดักได้ทุก traffic ไม่ใช่ไฟของ firewall หรือมันก็ไม่ใช่สวิตช์ที่มันจะแบบว่าทำ mirror port แบบว่าพอร์ตที่ 3 เด้งออกมา แบบสะท้อน traffic ทุกอย่างที่วิ่งเข้าออกสวิตช์หรือว่าทำแบบว่าเหมือน Cisco อ่ะเออ Switch Port Analyzer Span Port อะไรอย่างนี้ได้นะคะ มันเป็นแค่ tool โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งอยู่บน endpoint เพราะฉะนั้นเข้าใจใหม่นะคะ คุณใช้ Wireshark เนี่ยนะคะ TCPdump อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น packet capture เนี่ย capture ได้ต่อเมื่อ มันเป็น traffic ที่ interface บนอุปกรณ์นั้นเนี่ยเป็นแค่ source หรือ destination ได้เท่านั้นนะคะ ความเข้าใจผิดอย่างที่สองค่ะยังไม่หมดค่ะ เวลาคุณเลือก capture เนี่ย มันจะมีฟิลเตอร์ใช่ไหมคะ ที่ให้คนเลือกว่าจะ capture เฉพาะอะไรที่เราสนใจ เช่น traffic ที่วิ่งบนพอร์ตไหน traffic ประเภทไหน ICMP เอยอะไรเอย ARP เอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งฟิลเตอร์นั้นเนี่ย โอเค มันก็จะเป็น pattern ที่เป็นมาตรฐานใช้กับทุกเกือบทุก tool ในการ capture packet เขาเรียก Berkeley packet filter นะคะ เป็น syntax นะ เช่นแบบว่า not port อะไร port อะไรอะไรอย่างเงี้ยใช้อีกเครื่องหมาย pipe line สองอันแทนหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ ampersand อะไรอย่างเงี้ยนะคะสองอันเป็น and อะไรเงี้ยหรือใช้คำว่า and อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะใช้ได้ทั้ง TCPdump ใช้ได้ทั้งแบบว่าบน Wireshark เนาะมันก็จะกรองนะคะ นั่นหมายความว่ามันจะเลือก capture แค่ช่วงนั้น อะไรที่มันไม่เกี่ยวมันก็จะไม่ capture ให้เธอมาดู ซึ่งคนมักจะเข้าใจผิดว่าฟิลเตอร์เนี้ยมันเป็นฟิลเตอร์อารมณ์เดียวกันกับอีกฟิลเตอร์ประเภทหนึ่งที่เวลามันมีข้อมูลที่ capture มาแล้ว แล้วคุณไปฟิลเตอร์ว่าให้มาแสดงอะไร ตรงนั้นเขาเรียกว่า display filter แล้วก็ syntax มันก็จะค่อนข้างต่างกัน มันจะใช้แบบว่าเหมือนมันใช้จุดอะนะคะค่ะในการ port ไปเช่นเป็นข้อมูลที่เป็นTCP port อะไรก็ TCP port เป็นข้อมูลของ HTTP server HTTP เพื่อดูอะไรของ HTTP เช่น HTTP response HTTP dot server อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพื่อไปดูข้อมูลใน header ของ HTTP อย่างเงี้ยมัน syntax ก็จะต่างกันนะคะและไอ้ display filter มันไม่ได้กรองตัว capture ตั้งแต่แรกนะคะมันไม่ได้ทำให้ข้อมูลของ pcap ที่คนเซฟอะลดลงนะคะมันต่างจาก capture filter ที่คนใช้ BPF นะคะที่เป็น syntax มาตรฐานในการกรองตั้งแต่แรก เนาะเราเคลียร์กันแล้วนะคะความเข้าใจผิดสองอย่างหนึ่งคุณจะต้องเป็น source destination เท่านั้นบนอุปกรณ์เนี่ยคุณถึงใช้ Wireshark Capture ได้และ 2 Capture Filter นะคะ ไว้กรอง Capture แต่แรกมันแตกต่างจาก Display Filter นะคะทั้งหน้าที่การทำงานและ syntax ของมัน โอเคค่ะ